สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่อง Patty Variety Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาออกไปเที่ยวที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวแถวคลองสานนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนตึกแห่งหนึ่ง เราจะมองลงไปข้างล่างนะคะ ก็จะเห็นการจราจรที่ไม่ติดขัดเลยรถวิ่งได้สบายใครที่กำลังมองหาที่พักชิลๆ วิวสวยบรรยากาศดี บอกเลยว่าต้องตามมาดูนะคะ เพราะที่นี่คือสวรรค์ของคนที่อยากจะพักใจจริงๆ โรงแรมดีไซน์โมเดิร์นสุดๆเลยนะคะ ให้ feel เหมือนคาเฟ่สวยๆ ที่เราอยากจะถ่ายรูปทุกมุมเลย ที่นี่เหมาะสำหรับการพักใจจริงๆ แล้วก็ยังมีห้อง meeting room ให้เราสามารถทำงาน หรือนั่งทำงานได้สบายๆเลยนะคะ เรามาห้องต่อไปนะคะ ที่นี่จะเป็นเหมือนห้องที่ใช้สำหรับกินข้าว แล้วก็มาดื่มน้ำมาเอาน้ำเย็นๆจากในตู้นะคะ และแถมยังมีที่กดเกี่ยวกับกาแฟน้ำดื่มอะไรต่างๆนะคะ เขามีให้ฟรีหยิบได้ตลอดเลย แล้วก็ยังมีที่สำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าเป็นที่สำหรับซักเสื้อผ้าแบบหยอดเหรียญนะคะ ใครที่อยากจะมาก็มาได้นะคะ เรานอนที่นี่มา1คืนแล้วนะคะ ตอนนี้ตื่นเช้าขึ้นมากินอาหารเช้ากัน เรามาดูว่าวันนี้จะมีอะไรให้เรากินบ้างนะคะ นี่คือรายอาหารทั้งหมดนะคะ เขาให้เรากินแบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็ตักอะไรได้สบายเลยแล้วแต่เรานะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องปรุงนะคะ แล้วก็ต่อด้วยอาหารเป็นแฮม เป็นไส้กรอก เป็นข้าวนะคะ ส่วนนี้ก็คือเป็นสลัด
เอาโฮลวีตครับ
บาร์นะคะให้เราหยิบ
เออไม่โฮลวีตดีกว่าเอาแผ่นหนา
ตักได้เองเลย แล้วก็นี่คือผลไม้ นี่คือขนมปังนะคะ ขนมปังปิ้ง อันนี้คืออาหารที่เราตักมานะคะ ก็จะเป็นข้าวต้ม แล้วก็เป็นพวกสลัดเล็กๆน้อยๆ ข้าวแฮม แล้วก็ขนมปังต่างๆ วันนี้เรามากดตู้ทำกาแฟกินนะคะ
อ่ะเสร็จแล้ว
สำหรับใครที่อยากพักผ่อนเติมพลังรีเซ็ตสมองสักหน่อย แนะนำเลย Riva Vibe Hotel บรรยากาศดีจริงๆ เราไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย